การเข้าใช้ห้องประชุม 1 หลังจากเข้าห้องประชุมมาแล้ว ให้เปิดสวิตช์ไฟด้านซ้ายมือทุกตัว จากนั้นเปิดเบรกเกอร์ที่อยู่หน้าห้องทุกตัว เปิดรีโมทโปรเจคเตอร์ จากนั้นนำสาย HDMI ที่จัดเตรียมไว้ต่อเข้ากับโน้ตบุ๊ก ภาพจะติดขึ้นเองโดยอัตโนมัติ ระบบเสียงจะติดขึ้นเองโดยอัตโนมัติ
Test test ทดสอบหนึ่งหนึ่งหนึ่ง
เมื่อภาพและเสียงเกิดปัญหา ให้ติดต่อเจ้าที่ผู้รับผิดชอบโดยตรง ห้ามแก้ไขเองโดยเด็ดขาด หลังจากเลิกใช้งานห้องประชุม ให้ปิดสวิตช์ทุกตัว